โดยทั้งสองทีมลงสนามไปเท่ากันครับ 15 เกม แมนยูอยู่อันดับที่ 7 มี 25 คะแนนครับ ส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่ 14 ครับ มี 20 คะแนนนะฮะ Head to Head 5 เกม สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม 2568 เมื่อวานนี้ ใครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 เอซีมิลานพบกับซัสซูโอโร ทางเราจัดให้ไปกับเอซีมิลานนะครับ จบออกมาที่เอซีมิลานทำได้แค่เสมอกับซัสซูโอโรไปแบบสนุกครับ2-2 บอลสนุกนะครับ แต่เราต้องจบกันไปครับ ผลเสมอไม่เพียงพอสำหรับเกมนี้เอซีมิลานชนะไม่ได้พลาดไปครับ สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับเฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัมครับ ทางเราจัดให้ไปกับเฟเยนูร์ดผู้มาเยือนในเกมนี้นะครับ จบออกมาเฟเยนูร์ดบุกมาแพ้ให้กับอาแจ็กไปแบบขาดลอยครับ2-0 ครับ จบแบบนี้ก็ต้องเศร้ากันไปตามระเบียบครับ เฟเยนูร์ดไม่มาตามที่นัดเอาไว้น่าผิดหวังจริงๆครับ สรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ครับเวสต์แฮมพบกับแอสตันวิลล่าครับทางเราจัดให้ไปกับทางด้านแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนในเกมนี้ครับจบออกมาที่แอสตันวิลล่าบุกมาชนะเวสต์แฮมได้ถึงถิ่นแบบสุดมันนะครับสั่นประสาทสุดๆฮะ2-3 ครับจบแบบนี้ก็เข้าเป้าเข้าวินกันไปนะครับสำหรับคู่นี้แอสตันวิลล่ายังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับขอขอบคุณแอสตันวิลล่าด้วยครับสรุปผลที่เด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 4 โอลิมปิกมาร์เซย์พบกับโมนาโกครับทางเราจัดให้ร่วมทางไปกับเจ้าถิ่นโอลิมปิกมาร์เซย์ครับจบออกมาปรากฏว่าโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับไม่ทำให้ผิดหวังครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโมนาโกไปได้1-0 จากประตูชัยจากเมลสันกรีนวูดช่วงท้ายเกมครับจบแบบนี้ก็รับประทานหวานเจี๊ยบกันไปตามระเบียบนะครับสำหรับคู่นี้ขอขอบคุณโอลิมปิกมาร์เซย์ด้วยครับ เมื่อวานนี้ผลประกอบการใครเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับว่างๆก็คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังมาเม้ามา มอยกันได้นะครับยินดีต้อนรับทุกข้อความที่ส่งมาให้ครับสำหรับวันนี้นะครับยังมีให้ลุ้นให้ลุยกันอีกเพียบจัดกันไปนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่ดูทุกคู่สู้ทุกลีกนะครับคุณคือพวกเดียวกับเราเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลนำฟุตบอลคู่ที่น่าดูน่าติดตามมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจว่าคู่ไหนแจ่มว้าวพอที่จะทำให้เรายิ้มหวานกระเป๋าตุงกันได้เป็นประจำในทุกๆวันนะครับแบบกระชับฉับไวเข้าใจง่ายนะครับก่อนร่วมเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันกับพวกเราฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางช่องเราและหากท่านใดกำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นคงมั่นใจได้แถมยังมีบอลเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปประแจกให้หวานเจี๊ยบกันเป็นประจำในทุกค่ำคืนเช้ายันดึกกับกูรูผู้เชี่ยวชาญในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยเขาคอยจัดมาให้การันตีความแม่นยำสูงเข้าเป้าเข้าวินกันตลอดนะครับสนใจเข้าชมรมไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 15 ธันวาคม 2568 คัดจัดมาให้มีดังนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1นะครับเฟเนบาเช่พบกับคอนยาสปอร์เที่ยงคืนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2โรม่าพบกับโคโมตี 2:45 ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3กลาสโกว์เรนเจอร์พบกับฮิบเบอร์เนียนตี 2:45 ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับบอร์นมัธตี 3ครับวันจันทร์มันไปกับฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจที่ทางเราคัดจัดมาให้เพื่อนๆได้ร่วมลุ้นไปด้วยกันกับเรากันอีกเช่นเคยครับพร้อมแล้วจัดกันไปเลยครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1ครับตุรกีซุปเปอร์ลีกคู่ระหว่างเจ้าบ้านตัวตึงอย่างเฟเนบาเช่ต้อนรับผู้มาเยือนคอนยาสปอร์ครับทั้งสองทีมลงสนามไปเท่ากัน15เกมเฟเนบาเช่มีอยู่33คะแนนอยู่อันดับที่3ส่วนคอนยาสปอร์มีอยู่16คะแนนอยู่อันดับที่12ครับ Head to Head เคยพบกันมา4หนผลปรากฏว่าเฟเนบาเช่ชนะไปได้3เกมและผลเสมอกันอีก1ครั้งทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์บังคับให้เจ้าบ้านต้องจัดการผู้มาเยือนให้ได้2ประตูขึ้นไปถึงจะเพียงพอต่อความต้องการในคู่นี้ครับออกมาแบบนี้ก็พอจะเข้าอกเข้าใจได้นะครับว่าเกมนี้ทางด้านเจ้าบ้านเฟเนบาเช่จะได้ลงเล่นในถิ่นต่อหน้าแฟนบอลตัวเองเป็นอะไรที่เฟเนบาเช่นั้นแฮปปี้สุดๆครับ7เกมในบ้านของเฟเนบาเช่ซีซั่นนี้ยังไม่เคยแพ้ให้ใครครับชนะ5เสมอ2แถมฟอร์มในลีกก็ดูดีมีราศีอยู่พอสมควรครับ5เกมล่าสุดในรายการตุรกีซุปเปอร์ลีกของเฟเนบาเช่ชนะ3เสมอ2ครับไม่แพ้ใครมา5เกมติดแล้วจะว่าไปแล้วครับในลีกเฟเนบาเช่ฤดูกาลนี้เป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแม้จะหลุดเสมอไปเยอะหน่อยก็ตามนะครับแต่เกมนี้ต้องมาเจอกับทีมกลางตารางอย่างคอนยาสปอร์ที่ฟอร์มในลีกระยะหลังนั้นไม่ค่อยจะโสภานักเท่าไหร่นะครับ5เกมเก็บได้แค่2คะแนนเท่านั้นนะครับมีแต่ผลเสมอกับแพ้แบบนี้เห็นที่ดูท่าแล้วคอนยาสปอร์คงได้แพ้ยับกลับออกมาเป็นแน่แท้ครับคอนยาสปอร์ไม่น่ารอดกลับออกไปได้ครับคู่นี้จึงขอจัดไปกับความเก่งกาจมาเล่นในบ้านของเฟเนบาเช่ส่งพลังสุดๆนะครับ2ประตูกับคอนยาสปอร์ที่ฟอร์มห่วยแตกเฟเนบาเช่จะทำได้ทำถึงครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับศึกกัลโช่เซเรียอาคู่ระหว่างหมาป่าโรม่าเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่ไฟแรงอย่างโคโม่ครับเกมนี้จะเป็นการลงสนามเป็นเกมที่15ของทั้งสองฝ่ายครับโรม่าเจ้าถิ่นมีอยู่27คะแนนอยู่อันดับที่4ครับส่วนโคโม่อยู่อันดับที่6มี24คะแนนครับ เรื่องอันดับอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนกันไปได้นะครับเนื่องจากตอนที่เราทำคลิปนั้นคู่อื่นยังไม่ลงสนามครับ Head to Head เคยพบกันมา4ครั้งผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะไปคนละ2เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานมาที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดเดียวนะครับไม่มากที่ช่องปอปลา2ตัวออกมาแบบนี้ก็เหมาะสมดีแล้วนะครับเพราะทั้งสองทีมนั้นผลงานไม่ได้หนีห่างกันมากนักการันตีได้จากอันดับที่อยู่กับคะแนนที่มีใกล้เคียงกันอยู่ณเวลานี้ครับคู่ขี้สูสีกันขนาดนี้นะครับใครที่ได้สิทธิ์เล่นในถิ่นตัวเองก็จะได้เปรียบอยู่ ไม่มากก็น้อยนะครับเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับซึ่งสิทธิ์นั้นตกเป็นของโรม่าในเกมนี้ครับแม้โคโมเองจะเป็นทีมน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ฟอร์มแจ่มไม่ธรรมดาก็จริงครับแต่เกมนอกบ้านไม่ใช่งานที่โคโมถนัดเลยนะครับเก็บได้แค่9แต้มจาก7เกมเยือนครับมาเจอกับโรม่าที่แพ้มา2เกมติดกันในเซเรียอาแบบนี้โคโมลำบากแน่นอนนะครับเพราะโรม่าคงจะไม่อยากแพ้3เกมติดในลีกแน่นอนครับเพราะถ้ายังอยากมีเอี่ยวกับแชมป์สกูเดโต้ในฤดูกาลนี้ต่อไปโรม่าต้องดับซากโคโมให้จงได้ครับคู่นี้จึงขออยู่ร่วมทางไปกับความมุ่งมั่นอันมากมายของหมาป่าโรม่าในเกมนี้นะครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะดับซากโคโมจอมแสบได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับรายการสกอตติชพรีเมียร์ลีกสกอตแลนด์นะครับคู่ระหว่างกลาสโกเรนเจอร์เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนขาลุยอย่างฮิปเปอร์เนียน FC ครับเรนเจอร์มีอยู่26คะแนนนะครับอยู่อันดับที่4จากการลงเล่นไป15เกมครับส่วนฮิปเปอร์เนียนอยู่อันดับ5มีอยู่24คะแนนนะครับด้วยการแข่งขันมากกว่าเรนเจอร์1เกมครับ Head to Head พบกันมา5เกมล่าสุดเรนเจอร์ชนะไปได้2ครั้งครับฮิปเปอร์เนียนชนะไปได้1หนและผลเสมอกันอีก2เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้จะคุณพี่กันโจทย์มาที่เรนเจอร์ดีกว่าฮิปเปอร์เนียนเล็กน้อยนะครับครึ่งทางที่ช่อง 0.5 ออกมาแบบนี้ก็พอจะจับจะต้องได้อยู่เหมือนกันนะครับแม้ว่ากลาสโกเรนเจอร์ซีซั่นนี้จะไม่ได้อยู่ในจุดที่ควรจะเป็นสักเท่าไหร่นักจากที่ปกติแล้วเรนเจอร์นั้นคือขาประจำในการลุ้นแชมป์ในลีกนี้ครับแต่ตอนนี้แต้มช่างห่างไกลจากฝูงซะมากมายเหลือเกินครับแต่อย่างไรก็ดีครับช่วงหลังฟอร์มในลีกของกลาสโกเรนเจอร์ดูดีขึ้นมามากมายนะครับเก็บคะแนนได้11แต้มจาก5เกมในลีกของตัวเองต้องมาเจอกับฮิปเปอร์เนียนผู้มาเยือนที่มีอันดับและคะแนนไล่บี้ตามมาแบบแนบชิดติดหนึบฟอร์มโดยรวมก็พอไปวัดไปบาได้อยู่นะครับสำหรับฮิปเปอร์เนียนแต่เกมนี้นะครับเห็นทีจะไม่ง่ายนักนะครับเพราะการเจอกันกับเรนเจอร์ของฮิปเปอร์เนียนในช่วงหลัง ไม่ค่อยจะแจ่มสักเท่าไหร่นะครับเจอกับเรนเจอร์เกมล่าสุดเมื่อเดือนตุลาคมก็แพ้คาบ้านไป0-1นะครับแถมมาเยือนสนามแห่งนี้ในบอลถ้วยเมื่อเดือนกันยายนก็แพ้ไปอีก2-0นะครับดูทรงแล้วฮิปเปอร์เนียนในเกมวันนี้ผลการแข่งขันจะออกมาเหมือนเดิมดังเก่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับคู่นี้จึงขออยู่ร่วมทางไปกับกลาสโกเรนเจอร์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะฮิปเปอร์เนียนไปได้อีกครั้งในท้ายที่สุดครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเดอะเชอรี่บอร์นมัธครับ โดยทั้งสองทีมลงสนามไปเท่ากันครับ15เกมแมนยูอยู่อันดับที่7มี25คะแนนครับส่วนบอร์นมัธอยู่อันดับที่14ครับมี20คะแนนนะฮะ Head to Head 5เกมล่าสุดที่พบกันมาแมนยูชนะไป1หนและบอร์นมัธชนะได้2ครั้งและผลเสมอกันอีก2เกมครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์มาที่แมนยูดีกว่าบอร์นมัธนิดเดียวครับครึ่งท่อนที่ช่อง 0.5 ออกมาแบบนี้ก็เห็นดีเห็นด้วยนะครับอยู่พอสมควรเลยครับแม้ว่า บอร์นมัธจะไม่แพ้ที่โอลด์แทฟฟอร์ดมาแล้วก็ตามแต่นะครับ2ฤดูกาลติดกันก็จริงนะฮะแต่จะใช้เป็นเหตุผลอ้างอิงเกมนี้คงจะไม่ดีแน่นะครับเพราะบอร์นมัธผู้มาเยือนในเกมนี้ช่วงหลังๆจู่ๆฟอร์มก็ตกลงไปอย่างน่าใจหายครับ6เกมในพรีเมียร์ลีกของบอร์นมัธเสมอ2แพ้4ครับเก็บได้เพียง2คะแนนนะครับแถมนอกบ้าน7เกมในซีซั่นนี้เก็บชัยได้แค่ครั้งเดียวครับฟอร์มบูดแบบนี้พกมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะไม่ได้มีฟอร์มที่ดูดีมากนักก็จริงนะครับแต่การที่คู่ต่อสู้ประสบปัญหาฟอร์มตกรุมเร้าแบบนี้ซ้ำร้ายครับยังได้เล่นในบ้านตัวเองอีกสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เปรียบอยู่พอสมควรนะครับได้เปรียบรอบด้านแบบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ชนะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับคู่นี้จึงขอกั้นใจจัดไปกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นในเกมนี้ดูดีมีทรงกว่าบอร์นมัธอยู่พอสมควรครับจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะในถิ่นตัวเองได้สำเร็จครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้ที่ทางเราคัดจัดให้ไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1เชียร์เฟเนบาเช่เท่สุดๆนะครับเมื่อเล่นในถิ่นตัวเอง2ประตูที่ต้องการคอนยาสปอร์ไม่น่าจะต้านทานไหวครับคู่ที่2จัดไปกับโรม่าจะเปิดบ้านดับซ่าโคโมตัวแสบได้สำเร็จในเกมนี้ฮะคู่ที่3ครับอยู่ไปกับกลาสโกเรนเจอร์ครับจะชนะฮิปเบอร์เนียนได้เหมือนที่ผ่านมาในท้ายที่สุดฮะคู่ที่4ครับกั้นใจใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าบอร์นมัธจะเก็บชัยชนะได้ในบ้านตัวเองได้ทันเวลาที่นัดหมายเอาไว้ครับ จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้ที่เราคัดให้ไปแบบมาไวไปไวรวดเร็วทันใจนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ครับสั่นกระดิ่งติดตามไว้เพื่อที่จะได้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลขอขอบพระคุณทุกท่านมากมายที่อยู่เคียงข้างกันใน ทุกคลิปนะครับก่อนจากกันฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นคงและสัญใจดีมีที่ปรึกษาให้โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอยตอบทุกคำถามที่ทุกท่านสงสัยและอยากรู้สนใจร่วมทำไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ใต้คลิปที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ ดูฟุตบอลดึกๆดื่นๆกันทุกวันก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆ FC สมาชิกทุกท่านเสมอนะครับยังไงเช้าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับดูฟุตบอลให้สนุกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ